ฮัลโหลนุ่นนี่ว่าดีวันนี้ค่ะ มา X กับครูศิสวัสดีค่ะครูคะ
สวัสดีค่ะ
เสื้อผ้านี่เราไม่ได้นัดกันนะ
ไม่ได้นัดกันค่ะ นี่ตั้งตั้งใจใส่ออกมาเพิ่งเจอกันเมื่อกี้นี่เองค่ะไอ้ดอกมา
ใจตรงกันนะ เราต้องแต่งตัวให้เข้ากับร้านที่เธอก็อย่าแย่งฉันพูด
เพราะว่าบรรยากาศ
<laughs> เนี่ยเห็นไหม วันนี้เรามาที่ไหนคะครูขา
ร้าน ET หนึ่งจุดห้า
โอ้โหเก่งอ่ะ
เก่งไหมคะ
ท่องเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ท่องเมื่อกี้เอง
ก็วันนี้นุ่นนี่ว่าดีจะชวนมาแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
มาเจอร้านที่แบบรักโลกนะน่ารักน่ารักและที่สำคัญอยู่แถวบ้านเราเอ้ยลาดพร้าวแบบต้นๆเองอ่ะมาจากซอยหนึ่งก็ได้ซอยสิบห้าก็ได้เลิศ
ชอบอ่ะ อืม มาจากพหลยี่สิบสี่ก็ได้ค่ะ
เราจะไปบอกสิว่าเราอยู่ไหน
เราอยู่พหลยี่สิบสี่แล้วเราก็เข้ามากลางซอยเราจะได้บอกไงว่าว่าเรา
ฉันควร ฉันควรเอารายการคืนมานะ
เราเราจะได้บอกไงคะแล้วเรามาได้ทุกทางและสามารถมาเจอร้านนี้ได้มาง่ายๆ
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามาดูว่าร้านนี้เขามีความเก๋ยังไงนุ่นนี่ว่าดีถึงพามา อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเราเราไปให้เราต้องตอกบัตรแม่เราต้องมาเหมือนเรามาคาเฟ่อะ
ค่ะ อ๋อ ไปถ่ายรูปก่อน
เออ เนี่ยนะถ้าพาหนูคริสมาอะเราต้องแบบเอาเอาคริสมาแปะนะ
คริสมาเลย มาวางเลยเอาคริสมา
เอาพ่อมาแปะนะ ตอนนี้เขาเขาเป็นอันนี้ค่ะแม่
อาย
all day breakfast
อ่าฮะ
เอออันนี้ดูดี
นะ
ลองอันนี้ดีกว่า
หมายเลขหนึ่ง
เอาหมายเลขหนึ่ง
นี่เป็นหัวหิน smoke cheese นี่ไม่เอา
อุ้ยเอานี้ดีกว่าเอาเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้
อืม
ขอบคุณค่ะอุ้ยเรากินโคบลูดีกว่า
อ่ะเอาเลย
เอาเป็นพายแอปเปิลเนี่ยค่ะแล้วก็เป็น
โอบู น้ำผึ้งดีกว่ามั้งแม่ว่า
เอาน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ
with wine honey น้ำผึ้งป่า
มี
พอสั่งเสร็จก็รีบเอาแว่นลง
กลัวอะไรกลัวแก่
กลัวแก่ค่ะ แก่อยู่แล้ว ชนแก้วแล้ว อร่อยไหม
อืมอร่อย
มีความเป็นน้ำสับปะรดหมักอะ
ดูหน้าดูหน้า
มาเลยค่ะ มาเลยเมนูมาแล้ว น้ำสับปะรดหมักค่ะ แลกกันชิมได้ไหม
คนไม่เคยคนไม่เคย
แลกกันชิมได้ไหม เขาอยากชิมโคบูเหมือนกัน
แลกกัน
แลกกันชิม
นักรีวิว
เช้าวันนี้
อ่า
เขาไม่ได้ขมแบบกาแฟทั่วไป
อ๋อ อันนี้เหมือนแบบคัมบูชาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ว่าไอเนี่ยเขาละมุนนะ เขาเขาไม่ได้ขมเขา
แม่ไม่ทันตั้งตัว
<laughs> เขาเขามีหวาน
แม่ไม่ทันตั้งตัว
อันนี้นะเดี๋ยวเราจะหาเกร็ดความรู้มาให้ว่าจริงๆแล้วว่าน้ำคอมบูชาเนี่ยมันดีนะ
อ่า อ่า
โดยเฉพาะสวเนี่ยควรนะ
ใช่ใช่เอามาแล้วค่ะเมนูแรก
อันนี้เหมือนนาโช
ก็มีไข่ต้ม มะเขือเทศนี่ก็คงเป็นสิ่งที่เป็นคอนเซปต์ร้านเขาอะ
อืมอืมอืม
คือมะเขือเทศที่ ผลไม่สวย แต่เขายังคงคุณค่าอยู่รสชาติยังมีอยู่ เขาก็มาทำเป็นส่วนผสม
คือบางร้านเขาต้องเลือกแบบสวยๆเนาะที่นี่เขาเลือกที่จะเป็นเหมือนแบบ
อืม ใช่
zero food waste อะค่ะ คือคอนเซปต์ร้านนี้นะเขาจะเป็นเหมือนทั้งใช้ของ
มะเขือเทศ
local นะของในวัตถุดิบท้องถิ่นเพื่อลดการขนส่ง อันนี้เป็นเรื่องที่น่ารัก แล้วก็ เลือกใช้ผักผลไม้ที่บางทีอาจจะไม่ค่อยสวยมาก แต่อย่างน้อยมันไม่ได้ถูกทิ้งกลายเป็นแบบ food waste อันนี้ก็น่ารัก แล้วก็อันไหนที่มันเหลือ เขาก็ไม่ทิ้งอย่างเช่น นมซื้อมาแล้วพอมันแบบใกล้หมดอายุเขาก็เอามาทำเป็นแบบแปรรูปเป็นโยเกิร์ตอันนี้ก็น่ารักนะเห็นไหม
อ่ะย้าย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 
ไป
อืม
ไปแล้วนะ
อุ้ยไข่ไอ้ ดูเยิ้มเยิ้มเห็นไหม ไข่ไข่มะ
ตูมมาตูม
มะตูมอ่ะจะชิมจะชิม
เอานะไปค่ะ
อืม อร่อย
อันนี้ดี นี่คือเรารักน้องมากเลยนะเราให้น้องเป็นหน่วยแบบเราจะให้รู้ว่าทีมงานเราแบบว่ารู้รักสามัคคีไงเออ อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็น
เป็นวีแกน
สาวกวีแกนแบบเรา มาจากแป้งสาหร่ายสไปรูรีนา
อืม
อุ๊ยข้างในเป็นอย่างนี้ขอใช้มือนะ นี่ แม่มาชนกันคนละอัน ร้อนนะ
หอมอะหอมกลิ่น
เออ
สาหร่ายเนาะ
อืม เขามีชีสนะคะชีสมาจากอินเดียแต่คนทำเป็นปากี
เจ๊เป็นปากีนะ
เพราะว่าเขาทำอาหารปากี คนไม่ค่อยกินกัน
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่ค่อยทานกัน
เขาทำที่เมืองไทยไหมคะ
เขาเป็นพวกอพยพครับ
อ๋อ
อืม
refugee ครับ
โอ้ยดีจังเลยดีจังเลยดีที่ support ค่ะ
ใช่ครับ
ลองชิมชีสกินด้วยกัน อืม
เข้ากันใช่ไหม
อืมอร่อยเป็นวีแกนที่อร่อย ไม่เคยกินรสชาตินี้เนาะอืม
อืม
นุ่นว่าวันนี้มันเหมือนแบบมาค้นพบอะไรแถวบ้านน่ารักดีเนาะ
ใช่ ไปไม่ไกลเลย ขับรถมา
เออ
ห้า นาที
ห้านาทีจริงๆทุกคน
ห้านาทีจริงๆเออปั่นจักรยานมาก็ได้
วันหลังเราจะปั่นจักรยานมา
อา คันนี้
คัน
คันนี้ปั่นไม่ได้ ต้องออกแรงเยอะ
เออนุ่นว่านะคะวันนี้นุ่นนี่ว่าดีมันเหมือนแบบบางทีเราอาจจะไปหาของดีแถวบ้านเราว่ามันอาจจะมีร้านดีๆหรือว่าเป็น community น่ารักน่ารักซ่อนตัวอยู่ก็ได้
เขาบอกว่าร้านเนี้ยเขาเพิ่งทำเมนูเนี้ยมาได้ประมาณ หนึ่ง เดือนกับ สิบ วัน
เออเขาแบบเป็น soft opening เล็กๆเออ
Soft opening เออแต่รสชาติไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะ อร่อยจริง
ชอบไหม
ๆ ชอบ การจัดจานก็สวย แล้วก็รสชาติเขาอร่อยอะ คนที่ไม่ชอบกินประเภทอย่างเงี้ย
อืม
กินแล้วจะรู้สึกว่า เออ มันแปลกไปนะ ก็จะชอบ
อืม
เออ และที่สำคัญเนี่ยเขา เขาเน้นเรื่องของวัตถุดิบ ก็บอกแล้วไง มีไข่ไก่
เออนี่ไงตะกี้เรากิน
ไข่ไก่นี่ไงเรากินไข่ไก่ก็มาจากนี่
ขอบคุณนะคะ
มาจากไก่
ขอบคุณนะคะ
นี่ไง มาจากไก่ที่เขาเลี้ยงเอง
ขอบคุณที่ให้ไข่เรามา
เออ <laughs> เพราะ เพราะ
แกทำให้ไข่ที่ฉันกินเมื่อกี้มันดูแบบน่ากลัวไปเลย เอางี้ดีกว่านุ่นว่านะอันนึงที่ที่นุ่นชอบก็คือว่าการที่พาเนี่ย
ไข่เขาดูดี อืม แม่
พาแม่ออกมาใช้เวลาด้วยกันเดี๋ยวคิดว่าทริปหน้าเราอาจจะต้องพาคุณพ่อหรือไม่ก็พาลูกชายฉันอีหนูคริสเนาะออกมาข้างนอกบ้านจะได้เหมือนใช้เวลาคุณภาพด้วยกัน
คริสคงชอบ ถ้ามาตรงเนี้ยเขาจะต้องตื่นตาตื่นใจ
เจ้าของร้านต้องขึ้นบัญชีดำเราแน่เลยถ้าลูกเรามาแล้วแบบอุ๊ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปหาอะไรอย่างงี้
<laughs> เห็น อา อืม ๆ ๆ
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะฝากติดตามนุ่นนี่ว่าดีฝากติดตาม GoodnoonDay ฝากติดตามทุกอย่างที่เรามีค่ะ แล้วเราจะพาไปเที่ยวไปบ่อยๆวันนี้ไปก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ชม
ขอบคุณครูศรีที่มาร่วมรายการนะคะ
ยินดีค่ะ วันหลังอย่าลืมนะคะ เรียกด้วย <chuckles>
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ
ค่ะยินดีค่ะ